พบกับช็อตลูกหนังวันเสาร์ที่ 7 กันยายนปี 2567 เรามาดูกันที่คู่แรกนะครับ รัสเซียพบทีมชาติไทยคู่นี้แข่งกันเวลา 20 นาฬิกา รัสเซียน่าจะมีความได้เปรียบทางด้านภูมิอากาศฟอร์มการเล่นในบ้านและประสบการณ์ในระดับโลก ในขณะที่ทีมชาติไทยแม้จะมีนักเตะดาวรุ่งและฟอร์มที่กำลังพัฒนาอาจจะต้องเผชิญกับความท้าทายในการเล่นนอกบ้าน และในสภาพอากาศที่ไม่คุ้นเคยช็อตลูกหนังคาดว่ารัสเซียมีประสบการณ์ในระดับนานาชาติมากกว่าบ้านเรา คืนนี้รัสเซียน่าจะเอาชนะทีมชาติไทยไปได้จากประสบการณ์ที่เหนือกว่า มาดูกันที่คู่ที่2นะครับสหรัฐอเมริกาพบแคนาดาคู่นี้แข่งกันเวลา 3:07 น.สหรัฐอเมริกามีโอกาสที่จะครองเกมมากกว่าเนื่องจากพวกเขาเล่นในบ้านและมีทีมที่มีความสมดุลในทุกตำแหน่ง แต่ต้องระวังเกมรุกของแคนาดาที่มีผู้เล่นแนวรุกที่แข็งแกร่งอย่างอัลฟอนโซ เดวิสซึ่งอาจเป็นตัวสร้างความแตกต่างในเกม ทางช็อตลูกหนังคาดว่าเกมนี้อาจจบด้วยสกอร์เสมอหรือสหรัฐอเมริกาอาจจะเฉือนเอาชนะไปได้ 1-0 มาดูกันที่คู่ที่ 3 เม็กซิโกพบนิวซีแลนด์คู่นี้แข่งกันเวลา 8 โมงเม็กซิโกคาดว่าจะครองเกมได้มากกว่าเนื่องจากความแข็งแกร่งทางเทคนิคและฟอร์มที่เหนือกว่า ส่วนทางด้านนิวซีแลนด์อาจต้องพึ่งเกมรับเป็นหลักและหาจังหวะสวนกลับแม้ว่าโอกาสทำประตูของนิวซีแลนด์จะมีน้อย แต่ก็ยังคงเป็นความท้าทายสำหรับเม็กซิโกที่จะเจาะแนวรับที่แข็งแกร่งช็อตลูกหนังคาดว่าเม็กซิโกจะสามารถเอาชนะนิวซีแลนด์ได้ ไว้เจอกันในนัดถัดไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ